ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวว่านะครับ วันนี้ครับผมก็มากดโซโล่แรงค์คอน 12 ดาวฮะ แล้วก็เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ เพื่อนในเกมฮะ เขาได้ตำแหน่ง sup นะครับ แต่ว่าเขาเอาแวนมาครับ <laughs> นี่ครับความยากของการโซโล่ครับเป็นอย่างนี้ครับ เอาแวนมา sup นะฮะ แต่ว่าผมเห็นฮายาเตะหลุดนะครับ แล้วผมได้ carry ก็หยิบอย่าให้ไวฮะ ช่วงนี้เจออลิสบ่อยมากนะ เจอแทบทุกตาเลย แต่ว่า mage เราได้ป่าเข้ามานะครับ แล้วผม skill ไม่โดนใครครับ เนี่ยเอาแวนมา sup ฮะ rank คอนนะครับเนี่ย ไม่ใช่คอนแบบ เพิ่งขึ้นเนี่ยคอน 12 ดาวแล้วนะ ก็ตอดไปครับ แล้วเขาเดินมาแบบนี้เลยครับ โอ้โห เดินมาแบบไม่กลัวเกรงเลยครับ ผมก็ตอดไปครับ แต่โดนเจ็บอยู่นะครับ เดี๋ยวผมรับ wave แล้วกลับไปรีเลยฮะ เดี๋ยวฮายาเตะ เดี๋ยวป่าเขามาฮะ เดี๋ยวควิเลนมา มาเจอควิเลนอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ ก็ safe safe หน่อยครับเวลาเลือด low ฮะ โดน combo ไหลไป combo ตายแล้วเดี๋ยวเขาไหลเพื่อเราได้ ก็เมื่อกี้แวนก็มาเก็บไปนะครับ ผมก็ทำ damage ไว้เยอะแล้วนะ เราทีมเราเข้าไปถึงนู่นเลยผมรับ wave แล้วจะไปซ้อนครับ แต่ว่าต้นเกมมาก็เอาได้อยู่นะ ด้วยความที่ เราเป็น carry 2ด้วยนะครับ แล้วผมก็เล่น safe นะ เพราะว่า sup เป็นแวนก็ต้อง safe safe หน่อย ผมก็มาลัดไปได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอามังกรต่อนะ เดี๋ยวขอรับ wave บนก่อน ต้อง มีโอกาสแล้วก็ต้องรีบฉวยไว้ฮะ ผมเห็นเหมือน อะไรแวบๆเป็นแวนที่วับกลับไปหรือเปล่า เห็นใน minimap น่าจะเป็นแวนนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เอานะครับ มันใน minimap มันหายหมดเลย เดี๋ยวแบทแมนเอาเราก็ต้องช่วยนะ เมื่อเราเห็นป่าเอา object นะครับ เราต้องรีบช่วยนะครับ แต่ว่า mage เขามานะครับ ผมเห็นนะครับ ก็จะถอยมาก่อน แล้วแวนจะรอดไหมครับ ไม่น่าจะรอดนะ จังหวะนี้ โอ้แล้ว โดน ulti พอดีครับ <laughs> กะจะลำชิวๆซะหน่อย โดน ulti เราอยู่ฮะ เมื่อกี้ผมสองจิตสองใจครับคิดว่าไม่น่าจะเข้านะครับเพราะมันได้ไม่หมดอยู่แล้วก็ตามที่เราคิดนะ
โจมตี โจมตี Abyssal Dragon
แต่ว่าผมก็ลองไปดูว่าเผื่อจะได้ฮะลองลำไปดูแต่ตามสัญชาตญาณเมื่อกี้ผมคิดว่าไม่น่าหมด <laughs> ก็เลยลำช้าไปนิดนึง บางทีเราก็ต้องเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะครับ ถ้ามันรู้สึกฝืนๆก็ไม่ต้องเล่นนะครับ แล้วแวนฟิกเข้ามาหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมจะลำมาเลยครับ โอเคครับได้อยู่ฮะอย่างน้อยเราได้เขาหมดนะครับ
The iron defense line has disappeared.
แวนน่าจะได้ป้อมไหมครับ คลิปมี2ตัวน่าได้อยู่นะ แต่แวนเขาเลือกที่จะ save นะครับ แล้วเขาทำไมไม่ warp กลับนะครับอ๋อ มัวแต่พิมพ์นะ ความจริงเล่นไม่ควรพิมพ์นะครับ ควรตั้งใจเล่นนะ ความทั้งชาติก็ไม่ชนะ ตัวเองเอาแวนมา sup ยังไปว่าเขาอีกฮะ toxic ของจริงแล้วฮะแวนตัวนี้ฮะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
รับ wave ครับ ที่มันแวน toxic โนหนึ่งของเซิร์ฟไหมเนี่ย ตัวเองก็ไม่ได้ที่ได้ไปนี่ก็ลาดผมไป2ตัวนะ ผมทำ damage ไว้แล้วก็มา combo ปิดไว้ แล้วเราก็เล่นไปครับ เดี๋ยว late game เราไงเราได้อยู่แล้วฮายาเตะ เป็น carry ที่โกงอยู่แล้วฮายา mage เขาพยายามจะเล่นนะครับ แต่ว่าป่าเขาเรายังไม่เห็นป่าเขานะครับ mage เขา ulti แล้วครับ ผม warp กลับมาก่อนครับเอ้ย flick กลับมาก่อนนะ แล้วป่าเขาไม่อยู่นะครับ ก็ warp ตรงนี้ได้เลยครับ เห็นเราเห็นป่าอยู่กลางเขามาไม่ทันอยู่แล้ว
Slayer has been defeated.
เราก็เริ่มจะแรงแล้วนะครับตอนนี้ ลำไปก็เริ่มมีจุกๆแล้ว นี่ผมก็จะเอามังกรนะครับ แวนเขาก็ยังไม่หยุดบ่นนะครับ ยังไม่เลิกพิมพ์นะ แต่ว่า อุ้ยแล้วผม skill 2ไปแล้วครับ จบแล้วนี่ จบเลยครับ ตายครับแบบนี้ <laughs> โอ้ my god ไม่น่าเลยฮะ ไม่ได้ดู minimap ว่าจะ skill 2เข้าไป kite sup ฝั่งเขานะ แต่ว่าเจอลอเรียวฮะ slow หนืดไปฮะ เล่นประมาทไปหน่อยครับผมเมื่อกี้ แต่แวนก็มารับจบไปฮะ เป็น sup ที่ sup carry ฮะ ผมก็กลายเป็น sup ไปแล้วไหมเนี่ย อ๋อแวน assist ไป9นะฮะ ป่าฝั่งเขาก็ไม่ค่อย gank เพื่อนเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ไม่ยากเท่าไหร่ตอนนี้ แล้วการที่เรามี carry 2นะครับ แล้วถ้าเรายืน safe ได้โดยที่เราไม่ตายครับ late game เราจะได้เปรียบนะครับ เพราะมี carry ถึง2ตัวฮะ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะ แต่ถ้าฝั่งเขาเล่นเป็นๆก็โถมต้นเกมแล้วก็สู้ยากนะครับ แต่นี้เขาไม่ได้โถมนะครับ ก็ปล่อยเราเกิดก็ late game ก็จะยากนะฮะ เพราะฝั่งเขามี carry แค่ตัวเดียวนะครับ carry ตายก็คือจบนะ แล้วผมเห็นล่าง low เยอะมากฮะ ก็จะไปปิดนะครับ ปิดไม่ได้ฮะ อันนี้ผมจะไม่ skill 2แล้วครับ เก็บ skill 2ไว้หนีกัน แล้วก็ kite ไปครับ ตานี้ไม่ได้กินผมอะ เมื่อกี้ผมเสียเชิงไป skill 2ก่อนนะ <laughs> โดน slow โดนหนืดไป ไม่ได้หนีเลยฮะ ก็ kite ไปครับ แต่ป่าเขาไม่อยู่ฮะ ไม่รู้หายไปไหนฮะ ต้องเดิน safe ๆอ๋อปล่อยป่าอยู่บนนะครับ ผมก็จะพยายามเล่นนะ พยายาม kite ไปก่อนนะ นี้เราลำไปดื้อๆไม่ได้นะครับ โดนลาวิล skill ulti สวนก็คือขัดลำ ulti เราไปเลยนะครับ ต้องใจเย็นๆนะ เพราะฮายาเตะมันจะแพ้พวก stun นะครับ พวกที่มี skill stun skill หยุดนะ เวลา ulti ไปแล้วโดน stun ก็แห้งนะ แต่ว่าเพื่อนเราโดนไปครับ ผมก็ตอดไปฮะ ถ้าผมไปเอาล่างดีกว่าครับ ก็ตีป้อมฮะ carry ครับ มีโอกาสก็หลอย มีโอกาสหลอยป้อมก็รีบหลอยฮะ carry เป็นตัวที่ยิงป้อมง่ายฮะ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปตีใกล้ๆฮะ เราจึงควรเป็นตัวที่หลอยป้อมนะครับ เนี่ยผมก็หลอยๆฮะ เขาเข้ามาผมก็ skill แวบ ลำสวนไปแล้ว เนี่ยเริ่ม late game เริ่มสู้เราไม่ได้นะครับเราตัวได้สบายครับ แต่นี้ต้องเดินระวังควิเลนนะฮะ ผมจะขอรีเลือดจาก creep หน่อยครับ นี่จะยังไม่กลับนะครับ แต่ก็ตรงนี้ก็กลับดีกว่าอ๋อเห็นควิเลนอยู่กลางนะครับผมก็จะขอรับ wave ล่างก่อนนะครับ ก็ยังไม่กลับเหมือนเดิม
กำลังไป
นี่อาจจะโดนควิเลน combo ตายครับ ต้องดู map ด้วยครับผมก็รีเลือดจาก creep หน่อยฮะ เพราะ Hayate มันดูดเลือดนะครับเราเลือกตอด creep ดูดเลือดได้ไม่ต้องกลับบ้านบางที
Your team has destroyed a tower.
พอออกทารอนมาจะเริ่มมีดูดเลือดนะ ก็ตอด พยายามตอดหาจังหวะตอดครับพยายามหาจังหวะหลอยป้อมฮะ เนี้ยแล้วโอ้โห ต่อเลี้ยวไม่ได้ทันได้ทำอะไรฮะ <laughs> โดนอภิมหาเวทใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับแวนก็เวทฮะ แล้วหนืดสองหนืดนะทั้งนาตาย่าแล้วแวนออก item หนืดมาด้วยฮะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เขาก็พยายามนะครับ skill เพื่อเคลียร์ creep นะครับ ulti อลิส นี้เราก็ต้องใจระวังด้วยนะครับ เลือด low กันเยอะฮะเดี๋ยวควีเลนมา ตายหมู่ฮะ นี่เกมเราเป็นต่อมากนะน่าจะชนะใสๆนะครับตอนนี้
Dark Slayer has been
นี่ก็ฟาร์มไปครับ
Dark Slayer has been summoned.
ฟาร์มรีเลือดมาหน่อย แล้วล่างมีประเด็นนะครับ
Ally has been defeated.
แต่เพื่อนเราโดนนะครับ แล้วควีเลนอยู่ไหนไม่รู้ครับตอนนี้ ถอยมาก่อนครับ
ฉันขอ buff นะขอบคุณ
ตอนนี้ไม่เห็นควีเลนนะ นี่ฮะควีเลนอยู่นี่ แล้วผมลำสวนไปเลยครับ ตามฮายาแบบนี้ก็สิ้นชีพนะฮะ มาเดินตามฮายาครับมันไม่ใช่ฮะฮายา skill หนึ่งไปด้วยเดินไปด้วยฮะเจ็บจุกๆอยู่ฮะ แล้วเราสามารถลำ ulti สวนไม่ได้เลยครับเขาตามเราแบบนี้ ฮะ late game ฮายามันโกงนะเป็นตัวที่โกงครับมีโอกาสแบนนะควรแบนนะครับแต่ถ้าหลุดก็หยิบมาครับ
รอก่อนกำลังไป
ไม่เจอ stun ก็เล่นง่ายครับ ไม่โดนแล้ว จะพยายามไค้นะแต่เมื่อกี้ skill หนึ่งผมไม่โดนไปนะครับชุดแรกนะถ้าโดนก็จะเจ็บๆอยู่นะแล้วเราเห็นควินเลนนะครับ ใน minimap นะครับ
Your team has destroyed a tower.
Your team has destroyed a tower.
เขาน่าจะเอาไอริสมาแก้ผมแล้วครับเอามา stun ulti แต่มันก็แก้ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นนะครับฮายาอลิสนี่ไม่ได้น่ากลัวสำหรับฮายานะ ผมกลับชอบซะอีกนะครับ เจออลิสมันไม่ค่อยหนามาก ส่วนใหญ่อลิสไม่ค่อยจะออก full tank มากเท่าไหร่ครับ มันจะเป็นแทงผสมเวทนะ มันก็เลยไม่หนาเท่าแทงที่เขาเป็น full tank จริงๆถึงเป็น full tank จริงๆโดนฮายาไปก็ละลายดีนะมันเป็น true damage เนาะ อันนี้ผมก็โอ้โหป้อมจะแตกแล้วนะครับสกิดหน่อยแตกแล้วมั้ง โอ้โหหน้าสกิดมากเลย ผมก็พยายามหาโอกาสหลอยป้อมนะถ้าคลิปเข้านะ อ๋อแต่ว่าเราเรียกพันตินะครับ ถอยมาก่อนนะ มีเพื่อนเข้าไปหลอยแบบนี้ครับ ผมก็หลอยช่วยแล้ว ก็ ชนะมาแบบชิวๆฮะตานี้ ถึงจะเจอเพื่อนโยนอย่างแวนเอามาซับนะ แต่ถ้าเราเล่น safe นะ เราไม่ตายครับ แล้วฝั่งเขาโถมไม่เป็น กดดันต้นเกมไม่เป็นนะครับ สุดท้าย late มาเราก็โกงอยู่ดีครับ
ได้เวลาของบาลฮ
แล้วแวนได้เป็น MVP ไปนะฮะ ก็ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจครับ ฝากกดติดตามผมช่องผมหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ